พ่อแม่คือเทวดาคือพระพรหมของลูกนะเทวดาก็คือผู้ที่มีจิตใจดีมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะท่านพระพรหม หันซ้ายไปก็มีความเมตตามีความรักลูกรักทุกๆคนนะเมตตาไม่ได้รักคนใดคนหนึ่งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคนใดคนหนึ่งเท่านั้นหันไปขวาก็กรุณาสงสารเห็นอกเห็นใจเวลาลูกผิดพลาดพลั้งไปจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่จากความตั้งใจหรือพลั้งเผลอพ่อแม่ก็ให้ความกรุณาสอน นี่ต้องระวังนะบางคนบอกว่าสอนแต่ไปเสียงดุเกินไปกลายเป็นด่า ลูกอธิบายคิดว่าอธิบายแต่เสียงสูงเกินไปอารมณ์รุนแรงกลายเป็นเถียงนะท่านอันนี้ก็ต้องระมัดระวังหันหน้าไปหันไปด้านหน้าก็เป็นมุทิตายินดีลูกไปทำความดีลูกสอบได้คะแนนดีลูกไปทำประโยชน์ไปช่วยเหลือใครพ่อแม่ยินดีให้คำชื่นชมซึ่งจะเป็นกำลังใจหันไปด้านหลังอุเบกขา ดั้งเดิมแปลว่าวางเฉยขออนุญาตแปลเพิ่มเติมว่าวางใจเป็นกลาง อย่าลำเอียงเพราะรักโอ้ยลูกคนนี้ทำอะไรก็ดีไปหมดอย่าลำเอียงเพราะโกรธหรือเกลียดชังลูกคนนี้ทำอะไรดียังไงก็ไม่สนใจหรอกเพราะเราเกลียดเราชังโทสาคติอย่าลำเอียงเพราะกลัวหรือเกรงใจคนนี้ให้เงินใช้แล้วเนี่ยเกรงใจเนี่ยไม่กล้าไปด่าไปว่าเขาแล้วแต่เขาแล้วกัน ภยาคติโมหคติลำเอียงเพราะหลงหรือไม่รู้ไปรับข้อมูลด้านเดียวแล้วก็ไปตัดสินใจเลยอย่างนั้นเนี่ยจะไม่ใช่อุเบกขานะท่านฉะนั้นพ่อแม่ผู้บริหารธรรมเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาต้องเท่าเทียมกับลูกทุกๆคนด้วยจึงจะเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าของลูกๆ